สวัสดีครับ วันนี้มีรถบรรทุกสวยๆอีกหนึ่งคัน จากเจ้าของขายเอง สภาพพร้อมใช้งาน ไม่ต้องเข้าอู่ ไม่ต้องเก็บงานเพิ่ม เหมาะสำหรับงานขนส่งทั่วไป งานร้านค้า หรือธุรกิจที่ต้องการรถใช้งานทันทีครับ คันที่ 1 ครับ เป็นรุ่น Isuzu NPR 130 สภาพตัวรถเดิมๆ บางๆ ทั้งคัน ไม่ชนหนัก ไม่ผุ พร้อมใช้งานทันที รถใช้งานจริง ดูแลดี ไม่ใช่รถจอดทิ้ง แอคคลิเนตบอก เครื่องยนต์ดี สตาร์ทง่าย เดินเรียบ ประหยัดน้ำมันแบบ Isuzu แอร์เย็นพวงมาลัย power ขับสบาย ไม่เหนื่อย ภาษีครบ ไม่ค้าง ไม่มีเรื่องเอกสาร ยางเต็มทุกเส้น ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ ช่วงล่างแน่น คัสซีสวย เดิม ไม่ดัด ไม่คด เหมาะกับงานวิ่งส่งของ ขนของอุปโภคบริโภค งานโลจิสติกทั่วไป รถอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เจ้าของขายเองไม่ใช่เต็นท์ไม่ใช่นายหน้า ดูรถตัวจริงได้ นัดหมายได้ทุกวันครับ คุยง่ายต่อรองได้ครับ ต้องการดูรูปใกล้ไกลส่งเพิ่มให้ได้ จะให้วิดีโอคอลดูรถสดๆก่อนตัดสินใจก็ทำได้ครับ ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงได้เลยครับ โทร 081 960 7463 อย่าลืมไปดูรถก่อนโอนนะครับ
มาต่อกันคันที่ 2 ครับ เป็นรถบรรทุกดัม Isuzu 360 ปี 2015 แม่ลูกเดิมทั้งชุด สภาพสวยพร้อมใช้งานครับ สวยๆเลย รถเดิมทั้งคันไม่เคยชนหนัก ไม่เคยบรรทุกเกินสเปค ดูแลดี ช่วงล่างแน่น เครื่องเดินเรียบ เกียร์สมบูรณ์ เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง งานขนส่งดินหินทราย หรือใช้งานอเนกประสงค์ด้านงานหนัก รายละเอียดรถนะครับ Isuzu 360 ปี 2015 รถแม่ลูกดำแท้จากโรงงาน เครื่องยนต์เดิม แรงจัดประหยัดน้ำมันครับ คัสซีสวยไม่คดงอไม่ผุ กระบะดำสภาพดี พร้อมใช้งานทุกระบบ ยางดีพร้อมลุยไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ ระบบไฟระบบลมสมบูรณ์ เอกสารเล่มครบ พร้อมโอนเลยครับ ตรวจสอบประวัติได้ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ราคาเพียง 1,450,000 บาทเท่านั้นครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานเพิ่ม พร้อมวิ่งงานทันที รับรองเห็นแล้วต้องชอบไม่มีผิดหวัง ดูรถที่โทรสอบถามนัดหมายก่อนได้ครับ ติดต่อ 081 853 3944 มีไฟแนนซ์ให้คำปรึกษา ออกรถได้ทุกอาชีพ เปิดให้ตรวจเช็คก่อนซื้อยินดีให้ช่างมาดู ดูรู้ไปนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันที่ 3 ครับ
คันที่ 3 ครับ เป็นรถ 6 ล้อ Isuzu NPR 130 ติดเครนยูนิค 2.5 ตัน 3 ปลอก 2 ชัก พร้อมใช้งานได้ทันที รถสภาพดีใช้งานปกติทุกระบบ ไม่ต้องซ่อมเพิ่มเติม เครื่องยนต์ดี คัสซีสวย เครนทำงานสมบูรณ์ยกจริง ไม่คดงอ ไม่รั่วซึม เหมาะสำหรับร้านวัสดุก่อสร้าง งานขนส่งอเนกประสงค์ งานยก งานวางสินค้า งานก่อสร้าง หรืองานรับจ้างทั่วไปครับ มาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ S I D Isuzu NPR 130 แรงม้า ประหยัดทนทาน ติดเครนยูนิค 2.5 ตันแท้จากญี่ปุ่น 3 ปลอก 2 ชัก ชักลื่นยกของได้จริง ไม่ฝืด เครนหมุนดี ล็อก safety ครบ เครื่องยนต์เดิม ไร้ควันดำ คัสซีเดิมไม่ดัดแปลง ไม่ผุ ระบบไฟ ระบบลมครบ กระบะสภาพดี ไม่ผุ ไม่แตก เอกสารเล่มทะเบียนครบ พร้อมโอนทันที ราคาเพียง 260,000 บาทเท่านั้นครับ ราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆ พร้อมเครนสภาพพร้อมใช้แบบนี้คุ้มมาก สนใจนัดดูรถ โทรสอบถามเพิ่มเติม 063 063 5555 รถพร้อมใช้งานจริง ไม่ต้องซ่อมเพิ่ม ยินดีให้ช่างหรือช่างเครนมาตรวจเช็ค เอกสารถูกต้องทุกอย่าง โอนได้100%ครับ ราคาดี รถสวย แต่อย่าลืมไปดูของจริงกันนะครับพี่น้อง ไปต่อที่คันที่ 4 กันครับ
มาต่อกันที่คันที่ 4 เป็นรถบรรทุก 12 ล้อ สภาพสวย พร้อมใช้งาน มาแนะนำให้ลูกค้าที่ต้องการรถงานจริง ใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเก็บงานต่อ รถอยู่จริง ตรวจสอบหน้างานได้ รถขายโดยตรง ไม่มีเต็นท์ไม่มีคนกลางครับ รายละเอียดรถนะครับ รุ่น Hino FN 2P ปี 2014 พศ 2557 ประเภท 12 ล้อ 2 เพลา ไม่ดำ เครื่องยนต์ P11 Common Rail แรง ทน ประหยัด อะไหล่หาง่ายครับ สภาพตัวรถ เครื่องดี คัสซีสวยเดิม ไม่ผุ ไม่คด ไม่ดัดแปลงครับ ข้อมูลสำคัญ เครื่อง P11 Common Rail เดินเรียบ ไม่ไอ ไม่กินน้ำมันเครื่อง ช่วงล่างเดิม ไม่หลวม ไม่สั่น วิ่งทางไกลได้สบาย มีสโลว์พร้อมลุยทางลาดชัน กระบะยาว 7 เมตร 50 เซนติเมตร ใช้งานได้หลากหลาย เอกสารม79 พร้อมโอน ไม่จอดทิ้ง ไม่ค้างไฟแนนซ์ รถพร้อมใช้งานไม่ต้องเอาไปซ่อมก่อนวิ่งงาน เหมาะสำหรับงานส่งของ งานเกษตร งานก่อสร้าง งานวิ่งขนทั่วไป ขายเพียง 550,000 บาท ต่อรองได้ครับ ราคานี้หาไม่ได้ง่าย ๆ รถ 12 ล้อพร้อมใช้ราคาดีมาก ดูรถได้ที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ลูกค้าที่อยู่ไกลสามารถขอถ่ายรูปวิดีโอ หรือวิดีโอคอลดูรถได้ครับ ติดต่อเจ้าของรถโดยตรง โทร 086 941 7364 หรือหมู คุยง่ายตรงไปตรงมารถอยู่จริง ขายตามสภาพจริง ไม่ย้อมแมวแน่นอนครับ แต่ยังไงก็ไปดูรถของจริงกันก่อนนะครับ ไปต่อกันคันที่ 5 เลยครับ
คันที่ 5 ครับ เป็นรถบรรทุกขนาดกลาง สภาพสวยใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับทั้งงานส่งของทั่วไป งานเกษตร งานก่อสร้าง หรือธุรกิจโลจิสติกขนาดเล็ก รถพร้อมใช้งานไม่ต้องเก็บงานเพิ่มเติม มานำเสนอครับ รายละเอียดรถนะครับ รุ่น Hino FC 4J แรงม้า 145 แรง ปีผลิตปี 2558 เป็นลักษณะกระบะเลดเต็มใบ แข็งแรงทนสนิม ดูแลง่าย สภาพรถนะครับ เคลื่อนดี เดินเรียบไม่มีไอ น้ำมันไม่หาย คัสซีสวยเดิม ไม่ดัด ไม่ผุ ไม่คด แอร์เย็นใช้งานได้สบาย กระบะเลดสแตนเลสยาว 5.60 เมตร ใช้แบบครอบจักรวาล รถพร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องซ่อมใหญ่ ไม่ต้องทำสีใหม่ ราคานะครับเสนอขายที่ 460,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้สูงถึง 400,000 บาท แม้มีแบ็คลิสต์ก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้แบบรถทำงาน มีเงื่อนไข ผ่อนได้ผ่อนยาวได้ คุยได้ทุกเคส
เหมาะกับธุรกิจอะไรบ้าง ร้านวัสดุก่อสร้าง งานส่งของขนาดกลางถึงใหญ่ ธุรกิจค้าปลีกส่ง งานขนผลผลิตการเกษตร ธุรกิจขนส่งเริ่มต้น ที่ต้องการรถทุนไม่สูง ติดต่อสอบถามหรือนัดดูรถ โทรหรือไลน์ 094 240 3014 มีรูปเพิ่มมีคลิปเครื่องยนต์ให้ดู คุยง่ายให้ข้อมูลจริง ไม่แถ ไม่กดดันลูกค้า อย่าลืมนะครับ ซื้อรถก่อนโอนจอง ไปดูรถก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ 5 คันรวด ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ